ครับวันนี้เรามาดูปั๊ม GRUNDFOS ตัว โมเดลนะครับ CR สี่สิบห้า สี่สอง A F A E U E U R E กันนะครับ ตัวนี้เป็น type ตัว CR สี่สิบห้า นะครับ ปั๊มสี่ใบพัด แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ จะไม่เหมือนอ่าปั๊มตัวที่ผมไปประกอบไปตัวที่แล้วนะครับ ซี เอ CR สี่สิบห้า เหมือนกัน ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นใบแรก แล้วก็จะมี ชุดใบชุดที่หนึ่ง แต่ชุดใบชุดที่สองเนี่ยจะมีตัวแกน แต่เป็นตัวแรกนะครับ ตัวแกนนี่จะอยู่ ใบแรกหลังจากใต้แกนครับ แต่ตัวนี้อยู่ใบที่สองนะครับ อยู่ประมาณกลางๆ ก็มีชุดใบ แล้วก็มีชุดรีดน้ำอีกชุดใบนะครับ ชุดรีดน้ำ แล้วก็ตัวใบสุดท้ายนะครับ ฐาน แล้วก็แกน แกนจะมีรูขันน็อตครับ จะเหมือนในวิดีโอที่ฝรั่งได้ทำลงไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแกนขันน็อตข้างล่าง ไปดูเบ้ากันครับ ครับ ตัวเบ้าจะมีบูทนะครับ มีบูทแล้วก็มีน็อต ตัวนี้น็อตมันแกนมันหลวมนะครับ น็อตเลยติดอยู่ข้างใน ออกไม่ได้ หนีกินเขยนะครับ ตัวนี้ทิ้งไว้นาน นี่ครับ จะมีเบ้า โอเคครับ วันนี้เรามาดูกันว่าสาเหตุที่ปั๊มมันผุเป็นตะกอนอย่างนี้เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ คือเกิดจากที่ปั๊ม ไม่ได้ใช้งานแล้วข้างในอ่ะมีน้ำขังอยู่นานนะครับ นานเป็นเวลาหลายปีมันก็จะทำให้ปั๊มเป็นอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ก็คือปั๊มให้ อ่าถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรหนักๆเนี่ยก็ขอให้เปิดอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเพื่อไล่น้ำเก่าออกที่มันจะเป็นน้ำคือสังเกตดูเวลาน้ำที่มันอยู่ในท่อมันจะเป็นสนิมนะครับ พอมันเริ่มเป็นสนิมกับเหล็กเนี่ยที่น้ำมันไม่ได้มีการหมุนเวียนหรือว่าการถ่ายเทนะครับ มันก็จะเริ่ม เกิดตะกอนแล้วก็กัดเป็นสนิมออกมาออกมาทำให้ ตัว ฐานปั๊มอะไรแล้วนะครับผุเสียหายได้แบบนี้นะครับ ก็ตัวนั้นผม ทำเสร็จแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้ยังพอใช้ได้นะครับ ขูดสนิมขูดอะไรออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวลอง จะลองประกอบใบกลับ เข้าดูนะครับ เพราะว่า จะใช้งานได้หรือเปล่า เพราะทิ้งไว้อีกตัวหนึ่งทิ้งไว้สิบปีครับ ไม่เคยดูแลเลย อีกตัวนึงทิ้งไว้สามปี ตัวสิบปีนี่ ตัวนี้ครับสิบปี ฐานผุมาแล้วครับ แต่ข้างบนยังดีแล้วก็มีหน้าแปลนผุตัวนึง เดี๋ยวลองดูครับ น่าจะทำใช้ได้สักตัวหนึ่ง ปั๊มราคาตั้งหลายแสนครับตัวนี้ วันนี้ก็หลังจากที่ถอดตัวปั๊มโมเดล CR สี่สิบห้า แล้วนะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นนี้ไม่มี part การผลิตแล้ว สั่งบริษัทไม่ได้ละ ก็เลยเอาอะไรเก่ามาย้ำนะครับ ดูว่าจะฟื้นได้สักหนึ่งตัวหรือไม่ อันนี้ก็เอาใบนะครับ มาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้น้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดชุดใบทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองประกอบ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปลองดูนะครับ ว่าจะปั่นขึ้นไหมโอเค รอติดตามครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาประกอบปั๊มอ่าตัว GRUNDFOS นะครับ โมเดล CR สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลเก่านะครับ ไม่มีอะไรไม่มี part ละ พอดีปั๊มเสีย ก็เลยมีปั๊มอยู่สองตัวเลยเอาอะไรมายำกันนะครับ ก็ก่อนประกอบก็เรียงชุด ที่เราจะประกอบนะครับตาม step เดี๋ยววันนี้จะใช้การประกอบด้วยอาจารย์อุ่นนะครับ เวลา mark ใบนะครับ เวลาที่เราถอดใบมาแล้วนะครับ เราก็เอาใบเข้ามานะครับ ให้ตรง mark แล้วล็อกล็อกตัวหน้านิดนึง ล็อกตัวหน้ายังไม่ต้องแน่นมากนะครับ ล็อกแผ่นหน้าล็อกไว้นิดนึงเพื่อจะวางเพจนะครับ เพื่อจะเอาขึ้นปากกา เพื่อจะเอาวางเพจ เวลาขึ้นปากกาก็เอาเพจวางนะครับ ให้มันเสมอบ่า ใช้ระดับน้ำตั้งดูนะครับ อันนี้ก็โอเคพอจะได้อยู่นะครับ ระดับน้ำตั้งให้ตรงเวลาที่เราตั้งใบมันจะได้ตรงนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้วางนะครับ ให้มันตรงร่องลงไปเลย มันจะมีล็อกอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขันปากกาอัด เอา ระดับน้ำจับนะครับ เวลาตั้ง อย่าให้มันเอียงมาก เราดูนะครับ ตั้งระดับน้ำเอา ครับ แล้วก็ทำการขันใบชุดแรกนะครับ ให้ตึงมือ ปกติมันจะใช้ตัวประแจ torque แต่ตอนนี้ประแจ torque กับที่อุปกรณ์เสริมมันไม่มีนะครับ เอาตึงพอนะแต่อุ่นพอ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  ใส่ใบสองนะครับ นี่แหละใส่ลงไปเลย โอเค ดู mark เก่านะครับ ให้ตรงที่เรา mark ไว้ ทีแรกตรงลายนะครับ ตรงเส้น mark ไว้ โอเค เอาใบสามมาใส่ เดี๋ยวถอดอันนี้ก่อน ถอดแหวนออกก่อนนะครับ พอดีผมประกอบแหวนไว้ ใส่ใบไป แล้วก็ใส่ใบมานะครับ
มันเป็นรอยอยู่นี่
วางให้ตรงลงร่องเลย โอเค มันจะลงล็อกแล้ว ลงล็อกแล้วก็ใส่แหวนตัวนี้ตามนะครับ ไปท่อแป๊บมา นี่ครับ สูตรเดิมนะครับ ท่อแป๊บ ไป กระแทกแหวนลงไป เบาๆนะ ให้ให้มันตกลงมาก็พอ ปล่อย โอเค พอขันได้แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ก็ขัน ตัวยึดใบล็อกนะครับ อย่าให้ปีนเกลียวนะ หมุนให้มันเข้าดีๆ อืม นานๆแล้วก็แน่นยัง โอเค ปกติตอนนี้ต้องใช้ประแจ torque นะครับ แต่ไม่มี torque เดี๋ยว เมื่อกี้ร่องใบมันอยู่ตรงนี้ คลายตัวนี้ออกมาหน่อยหนึ่ง ดูด้วยนะครับ เวลาใส่ อ่า ใบตัว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ครับขันอัดให้แน่นนะครับ เอาปากมันลงไปเยอะๆสิตะแคงข้างหนึ่งเออ บ่ามันเว้า แน่นยัง
นั่น
ชัวร์นะ
ว่าให้แรงวันนี้ก็
เออชุดสองมา
แรงมาคนอยู่ไหนอะ
อันนี้ไม่มีนี่ดูลายตัวนี้ ลายเก่ามันนี่เออเส้นนี้ ให้ตรงข้างนี้
อืม อืม
โอเค เอาชุดใบต่อไปมาครับใส่ ถอดอันนั้นออก ถอดแหวนออก วางให้ดี ใส่ใบลงเข้าไปนะครับ
ลองนะลองไหน
นี่ไงเมื่อกี้ก็บอกร่องนี้ไงเออ
นั่นแหละ
นี่แหละพอเอานั้นมาใส่ ใส่แหวนล็อกนะครับ ใส่ลงไปเลยปึ๊กลงไปเลย เนี่ยเอาท่อแป๊บมากระแทก ใช้อุปกรณ์ประยุกต์ก่อนนะครับ โอ้ยไม่ต้องกลัวมันเจ็บหรอก เคาะถ้าเคาะไม่ตรงบ่ามันจะตัวนี้มันจะนี่
โอเค
ปล่อย ขันถอยหลังก่อนสิเออเวลาขันขันถอยก่อนแล้วมันจะขันเข้าง่าย ทีมา โอเคชุดต่อไปมา โมเดลเก่ามันจะไม่เหมือนโมเดลรุ่นใหม่นะครับโมเดลรุ่นใหม่มันจะ ชุดชุดนี้จะใส่ฐานรากนะครับ จะใส่ตัวตัวล่างเลยเลย แต่ตัวนี้เป็นโมเดลเก่า ใส่ตัวนี้ลงมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ลงกลับลงเออ ใส่ลงมาเลยมันจะมาล็อกกับตัวนี้ ให้มันเข้าล็อก นี่นะครับให้มันเข้าล็อกมันจะมาล็อกกับตัวเพจตัวนี้นะครับโอเคเนี่ยเข้าแล้ว เอาปิ่นโตมาใส่ ผมเรียกมันปิ่นโตนะครับไอตัวนี้ ใส่เข้ามา โอเค รอยเดิมมันมีรอยมันอยู่ ครับอ่ะเอาชุดใบมา ใส่ชุดใบนะครับต่อไป ใส่ชุดใบลงกันนะครับ มันต้องขยับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้วยอ่ะ เออมันใส่ของมันลงมาปล่อยลงมาเลย เอาให้ตรง mark ใคร mark มัน แป๊บมากระแทก โอ้ย ทำแต่กลัวมันเจ็บเนาะพอแล้ว แทกมันแรงทีเดียวมันก็ลงไปแล้ว นะครับแล้วก็ใส่ชุดล็อกนะครับ เวลาตั้งนะครับตั้งใบให้ตรงนะครับ mark ใบไว้นะครับอันตัวนี้ผมไม่ได้ mark ปกติผมจะ mark ใส่ปากกาเมจิกไว้นะครับ อืม โอเค
เลื่อนกึ๊บไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยช่างมัน แล้วก็ใส่ใบสุดท้ายนะครับ ฝั่งนี้ เออไม่ใช่เออตรงตรงนี้ เอาอันนี้มาใส่ตัวนั้นขาปินโตมา แล้วก็ใส่ขาปินโตนะครับ เป็นอันเสร็จพิธี จะใส่ได้เปล่าไม่รู้นะ เกี่ยวได้ไหมมันจะติดไม้เปล่าไม่แน่ใจนะถ้าติดไม้ก็เดี๋ยวขยับอันนั้นออก ใส่ปินโตแล้วก็ล็อกน็อตก็จบนะ เพิ่งนะหลังจากที่เราเอาประกอบปินโตมาแล้วนะครับก็ใส่แล้วก็ให้ตัวขาปินโตนะครับตรงกับ นี่นะครับทางน้ำเข้าน้ำออกนะครับทั้งสองฝั่ง mark ตรงนะครับแล้วก็ใส่กระบอกสแตนเลสลงไป แล้วก็เคาะให้แน่นนะครับ ใส่ตัว นี้แล้วนะครับก็ใส่เพจ top บนนะครับแล้วก็ใส่แม็กซิลนะครับแต่ตอนนี้แม็กซิลยังไม่มาครับรอก่อน กด Mechanical Seal ลงไปนะครับ ใช้น้ำสบู่ฉีดตัวแกนนะครับมันจะกดลงง่าย แล้วก็ใส่เพจครับแล้วก็ขันตัวนี้ครับหกสิบ หกสิบสองนิวตันเมตรนะครับ ตาม nameplate ระบุ ใช้ประแจปอนด์เหมือนเดิมครับ